นางอังคณาชิตะติติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัด ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ และมอบแนวทางในการดำเนินงาน แก่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติงานประจำศูนย์พักคอย ตำบลพุกลาง อำเภอพระพุทธบาท พร้อมทั้งมอบเครื่องใช้และสิ่งของจำเป็น หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ และส่วนราชการได้นำสิ่งของเครื่องใช้ไปมอบสมทบให้อีกจำนวนหนึ่ง โดยมีนายปรัชญาเปปะตัง นายอำเภอพระพุทธบาท รายงานการปฏิบัติงานศูนย์พักคอยวัดหนองคณฑี ได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าอาวาสวัดหนองคณฑี ให้ใช้พื้นที่ในสวนศาลาอเนกประสงค์เป็นที่พักแก่ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มีการจัดตั้งคณะกรรมการประจำศูนย์ ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลพุกลาง ปลัดอำเภอพระพุทธบาท โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล ผู้ใหญ่บ้านกำนัน อสม อปพล เจ้าหน้าที่ตำรวจและภาคประชาชน ดูแลรักษาผู้ที่ติดเชื้อตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศูนย์พักคอยหนองคณฑี มีเตียงสนามรองรับผู้ป่วยได้สูงสุด ห้าสิบ เตียง ปัจจุบันมีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาจำนวน สามสิบสี่ ราย มียอดสะสมตั้งแต่เปิดศูนย์จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ราย